คุณกำลังฟังKAIIDEA Podcast สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องขายไอเดียพอดแคสต์กันอีกแล้วนะคะ ห่างหายไปหลายวัน วันนี้กลับมาแล้วค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยฟังขายไอเดียหรือว่ายังไม่รู้จักขายไอเดียนะคะ ขายไอเดียจะเป็นคนที่ชอบ นำเสนอไอเดียเกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์ค่ะ และก็เพิ่งหัดที่จะมาทำช่องพอดแคสต์ หากว่ามีเสียงรบกวนหรือว่ามีข้อผิดพลาดประการใดขายไอเดียก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าจะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ขายไอเดีย ก็ขอขอบคุณล่วงหน้าทุกท่านค่ะ คุณกำลังเจอปัญหานี้อยู่ไหมคะ คือเราอยากหาเงินออนไลน์ แต่มันไปติดตรงที่ว่าเราไม่ใช่คนดัง แต่เราก็ยังอยากที่จะได้ตังค์ มันต้องทำยังไงใช่ไหมคะ วันนี้ขายเดียจะขอมาพูดเรื่องการหาเงินออนไลน์ สไตล์คนไม่ดัง ให้ได้ตังค์ คุณก็ทำได้เช่นกันค่ะ ขายเดียเองก็เคยเป็นค่ะ อยากหาเงินออนไลน์ แต่ไม่รู้จะทำยังไง และก็ต้องคิดว่าตัวเองจะต้องดังก่อน ถึงจะหาเงินได้ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันในหน้าฟีดโซเชียลมีเดียที่เราใช้กันอยู่ทุกวันใช่ไหมคะ สิ่งที่เราเห็นก็คือ แม่ค้าออนไลน์ โคชชิ่ง กูรู ผู้ที่ประสบความสำเร็จ ในเรื่องใดๆก็ไม่รู้ แต่ถ้าหากว่า เราต้องการที่ เวลาที่เราต้องการหาเงินออนไลน์ใช่ไหมคะ เวลาที่เราแบบโฟกัสที่การหาเงินออนไลน์ สิ่งที่เราเห็นในหน้าโซเชียลมีเดียก็คือแม่ค้าออนไลน์ แล้วชีวิตแม่ค้าออนไลน์เป็นยังไงคะ ไลฟ์สไตล์เป็นยังไง ขายเดียคงไม่ต้องพูดว่าเป็นยังไงใช่ไหมคะ เราก็เห็นกันอยู่ ขายเดียคิดว่าคุณผู้ฟังน่าจะเห็นกันอยู่ เวลาที่เราเห็นแม่ค้าออนไลน์ หรือว่าพวกเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เน็ตไอดอลหรือว่า แม่ค้าออนไลน์ต่างๆที่มียอดผู้ติดตามเยอะ แล้วเขาก็สามารถขายสินค้าได้หลายชิ้นต่อวันต่อเดือน ได้ยอดขายเยอะ เราก็จะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเขาทำได้ เพราะว่าเขามียอดติดตามเยอะแน่เลย เขาเป็นคนดัง เขาสวย เราไม่สวย เราไม่ได้ดูดี เราเพิ่งเริ่ม เราจะทำยังไง แค่คิดก็ไปไม่รอดแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ขายเดียไม่ได้มาโจมตีเรื่องการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะ คือการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เนี่ยมันดีค่ะ ถ้าหากว่าคุณเริ่มจากศูนย์จริงๆ แล้วคุณต้องการที่จะโฟกัสเรื่องการหาเงินออนไลน์ แน่นอนค่ะว่า คุณก็ต้องสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ แต่การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ที่คุณเริ่มจากศูนย์ ศูนย์นี่คือไม่มีผู้ติดตาม ไม่มีเงินทุน ไม่มีความรู้ คือทุกอย่างเป็นศูนย์จริงๆ มันใช้เวลาค่ะ มันไม่สามารถร่ำรวยเพียงชั่วข้ามคืน เพราะว่าคนส่วนใหญ่อะค่ะ ที่เขาไม่สำเร็จแล้วก็ ไม่ทำต่อหรือว่าไม่ไปต่อ เพราะแต่ละคนก็มีความคิดว่าอยากจะรวยชั่วข้ามคืน เห็นคนอื่นเขารวย เราก็อยากรวยเร็วๆแบบเขา ซึ่งคุณเองก็ไม่รู้ เราเองก็ไม่รู้ ไม่มีใครรู้ใช่ไหมคะว่าเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง เขาต้องเจออะไรมาบ้าง แล้วเขาต้องทำอะไรมาบ้าง ถ้าว่าคนที่เริ่มจากศูนย์จริงๆ คือทุกคนจะเข้าใจว่ากว่าจะมีวันนี้เขาต้องผ่านอะไรมาบ้างค่ะ ถ้าเป้าหมายของคุณคือการหาเงินออนไลน์เพื่อความมั่นคง และยั่งยืน มันมีหลายวิธีค่ะ แต่ละวิธีมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัย จริงๆเราไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ หรือว่าเราจะต้องรอให้เราดังมีผู้ติดตามยอดหลักแสนหลักล้าน เราถึงจะสามารถหาเงินได้แบบเขา หรือว่าสามารถหาเงินออนไลน์ได้อย่างที่เราต้องการ ไข่เดียจะบอกว่าถ้าเริ่มต้นแล้วเราไปโฟกัสที่เรื่องของ รายได้เรื่องของยอดเงิน ถ้าเราไปโฟกัสเรื่องเงินนะคะ ส่วนมากมันจะพังมากกว่าปัง ถ้าหากว่ายิ่งเรามีความโลภ ความโลภนี่คือตัวรั้งความสำเร็จ เผลอๆอาจจะทำให้ชีวิตของเราพังด้วยค่ะ การหาเงินออนไลน์สไตล์คนไม่ดังอะค่ะ แต่ว่าเราอะหาเงินได้จริงๆ แต่ว่าเราต้องใจเย็นๆค่ะ มันใช้เวลา และคนส่วนมากก็จะถามขายเดียว่า ฉันต้องทำอะไร ทำยังไง คิดไม่ออก ก็อยากหาเงินออนไลน์นะ ก็ไม่ได้ดัง แล้วก็ไม่มีต้นทุน แต่ก็คิดไม่ออก ก็ยังคิดไม่ออกอยู่ดีว่าจะทำอะไรดีใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าคุณไป search ใน Google เรื่องการหาเงินออนไลน์เนี่ย มันจะมีหลายวิธีมากๆ แต่ขายเดียก็ยอมรับค่ะว่าการหาเงินออนไลน์ มันต้องมีทักษะ เราจะต้องมี skill มีทักษะในการ ทำงานออนไลน์เพื่อให้มีรายได้เพื่อให้มีเงินเข้ามาค่ะ ถ้าว่าคุณไม่ใช่คนดังบนสื่อโซเชียลมีเดียคือเราก็จะต้องมีทักษะความรู้ความสามารถในด้านนั้นๆในการหาเงินออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการขายรูปภาพออนไลน์ การขายคอร์สออนไลน์ การเขียนอีบุ๊ก การดูแล Facebook Page การเขียนบทความ ไม่ว่าคุณจะหาเงินออนไลน์ประเภทไหนชนิดไหนวิธีไหน คือคุณจะต้องมีทักษะค่ะ แล้วการที่เราจะมีทักษะ คือคุณก็ต้องไปเรียนรู้ ฟรี เรียนฟรีมีเยอะแยะค่ะ ทั้งเป็นบล็อกบทความ ทั้งเป็น YouTube มีเยอะแยะมากมายให้คุณได้เรียนค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณคิดไม่ออกว่าจะทำงานออนไลน์อะไรดี คุณก็สามารถเข้าไปหาไอเดียได้ที่ Fastwork Firework Upwork เว็บไซต์ต่างๆเหล่านี้ค่ะ จะเป็นเว็บไซต์รวบรวมงานออนไลน์ที่ผู้ประกอบการหรือว่าคนทั่วไปส่วนใหญ่ชอบจ้างงานกัน คนที่เขาทำงานเป็นฟรีแลนซ์ใน Fastwork Firework Upwork เขามีรายได้เยอะนะคะ แล้วเขาก็ไม่ต้องทำงานหนักด้วยทำน้อยนะคะ แต่ก็รายได้เยอะค่ะ เว็บไซต์ที่ขายเดียแนะนำไป เดี๋ยวไอขายเดียจะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ให้คุณผู้ฟังสามารถเข้าไปเช็คไปหาไอเดียการหาเงินออนไลน์ ใจเย็นๆค่ะ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆศึกษา ใช้เวลาวันละชั่วโมง 2 ชั่วโมงในการเพิ่มทักษะในการหาความรู้ เพื่อใครเพื่อตัวคุณเองค่ะ เพื่อการหาเงินออนไลน์อย่างมั่นคงและยั่งยืน คุณไม่รู้หรอกค่ะว่าในอนาคตแม่ค้าออนไลน์ อาชีพเหล่านี้จะยังอยู่ไหม แต่ตอนนี้ก็คือมันยังเป็นกระแสใช่ไหมคะ การสร้างตัวตน วันนี้มันยังมี Facebook มันยังมี IG แต่ถ้าต่อไปมันไม่มีล่ะ คุณจะทำยังไงใช่ไหมคะ ขายเดียเคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว ขายเดียเข้าใจดีค่ะว่าการที่เราอยากขายของออนไลน์ เป็นแม่ทีม หาลูกทีม เพราะว่าระบบการขายของออนไลน์ของแม่ทีมและลูกทีมเนี่ยคือรายได้มันค่อนข้างดีใช่ไหมคะ แต่ความเครียดความเหนื่อย กระบวนการระยะเวลาวิธีการต่างๆ ที่เรากว่าเราจะสำเร็จแบบแม่ทีม หรือว่ากว่าที่เราจะหาเงินได้แบบเขา กว่าที่เราจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ให้มีคนสนใจ ให้มีผู้ติดตาม ให้ดูดี ให้ดูหรูหรา ดูแพง ซึ่งมันก็เหนื่อยนะคะ มันยาก บางครั้งเราก็รู้สึกว่าเราท้อใช่ไหมคะ ถ้าเราพยายามที่จะทำแล้วมันไม่ปัง ด้วยความที่ขายไอเดียท้อในวันนั้นล่ะค่ะ ที่เราพยายามสร้างตัวตนแล้วมันไม่ปัง แล้วทุกการสร้างตัวตนที่เราทำนะคะ ทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่าย เรารู้สึกว่าเราทุ่มเงิน ทุ่มทุกสิ่งทุกอย่างไป แต่มันก็ยังไม่ปังอย่างที่ใจเราต้องการ มันเลยทำให้ขายไอเดียค่ะ หันเห กลับมานั่งคิดว่า เอ้าจริงๆวิธีการหาเงินออนไลน์ มันมีหลายวิธีนะ แต่เพียงแค่เราเห็นวิธี ขายของออนไลน์ แม่ทีม ลูกทีม มันเป็นแค่วิธีทาง วิธีเดียวเท่านั้น คือเราเห็นมันทุกวันใช่ไหมคะ บนหน้าฟีด เราก็เห็นว่าการหาเงินออนไลน์ ก็คือการขายของออนไลน์ ก็คือมีแม่ทีมไปสมัครตัวแทน ซึ่งเราเห็นแบบนั้นทุกวันมันก็ไม่แปลกค่ะ ที่เราจะคิดว่า เฮ้ย มันอาจจะเป็นวิธีทาง หรือว่าเป็นหนทางที่เราสามารถหาเงินออนไลน์ได้เหมือนคนอื่น แต่จริงๆแล้ววิธีหาเงินออนไลน์มันมีหลายวิธีมากค่ะ ขายเดียก็เลยค้นพบตัวเองว่าตัวเองชอบที่จะเขียนบทความชอบเล่าเรื่องผ่านตัวอักษร ก็เลย เริ่มทำเขียนบล็อกออนไลน์ ช่วงแรกๆก็ไม่ได้ปังอย่างที่เราต้องการหรอกค่ะ ก็พยายามศึกษาทำไปเรื่อยๆ มันก็มีรายได้เข้ามา มันก็เริ่มทำให้ขายเดียมั่นใจมากยิ่งขึ้น ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันก็สามารถทำเงินได้เหมือนกันนะ เพราะส่วนมากเวลาที่เราเริ่มทำงานออนไลน์หาเงินออนไลน์ค่ะ เราจะมีความสงสัยว่ามันจะได้จริงเหรอ มันจะมีเงินเข้ามาจริงๆเหรอ เพราะว่าอะไรคะ เพราะเราไม่เคยรู้ เพราะเราไม่เคยเห็น เรารู้เราเห็นในของคนอื่นที่เขาเอามาให้ดู เราก็ไปเชื่อมั่นว่าการที่เราทำแบบนั้นเราจะได้เหมือนกับเขา คือเราไปเชื่อตั้งแต่ยังไม่เริ่มทำว่า ถ้าขายของออนไลน์นะ มันจะต้องได้เงิน แต่ถ้าหากว่าคุณมาเขียนบทความทำเว็บไซต์ของตัวเอง ทำ Affiliate ทำ Dropship ซึ่งมันก็ไม่มีความรู้แล้วเราก็ไม่เคยเห็นใครใช่ไหมคะว่าเขาได้เงิน มันจะได้จริงเหรอ หลังจากที่ขายเดียทำแล้วได้เงิน มันได้จริงๆค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ การหาเงินออนไลน์มันมีหลายวิธีค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนดังก็สามารถหาตังค์ได้เหมือนกันค่ะ เพียงแค่คุณผู้ฟังต้องหาตัวตนให้เจอ หาสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราถนัด และสิ่งนั้นมันต้องสามารถต่อยอดหารายได้หาเงินให้กับเรา อีกด้วยนะคะ ใครที่ต้องการหาไอเดียการหาเงินออนไลน์สามารถเข้าไปอ่านได้ที่เว็บไซต์ KAIIDEA.com ค่ะ ขายไอเดียหวังว่า คุณผู้ฟังจะได้ไอเดียในการหาเงินออนไลน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับฟังมือใหม่หัดทำพอดแคสต์นะคะ แล้วพบกันใหม่ episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ